หมูกระทะน้ำจิ้มแซ่บจ้าพี่น้อง เจิมเสือมามือซื้อเสือมาหอมมาใหม่ อืม ก็เลยเจิมเสือใหม่ก็หมูกระทะ <laughs> บ่ดอก คืออยาก อืม หมูสามชั้นเน้นๆคือเก่าคือเดิมมาจ้าพี่น้องน้ำจิ้มแซ่บๆอืม อยากนั้นมะ อืม อยากน้ำมะคะ ถ้าสิสังเกตเวลากินหมูกระทะ เวลากินหมูกระทะ เจ๊จะกินผักตบท้ายซึ่งในคลิปอ่ะจะไม่จะไม่จะไม่กินโชว์ พากินต่ำมาหลายคลิป คลิปนี้ได้พากินหมูกระทะซะจ้ะ ฮ้อนกับหมูกระทะ หนาวกับหมูกระทะหวัดดี กินอาหารรสจัดๆแบบนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ อัลฟ่าคลอโรฟิลล์พลัส หนึ่งช้อนเท่ากับเรากินผัก สิบกิโล ผสมในน้ำเปล่าค่ะ อืม เอาละ ช่วยล้างลำไส้ ชงง่ายละลายไว ล้างลำไส้ แก้แสบท้องเวลาเรากินอาหารรสจัด อาหารดิบๆ อาหาร จังสั่น จังสี่ จังสี่ จังสั่น อืมค่ะ กินง่ายไม่เหม็นเขียวค่ะ แก้กรดไหลย้อนได้ด้วยนะ ขับถ่ายคล่องค่ะ ภูมิใจแนะนำ รายละเอียดการสั่งซื้อเจ๊จะให้ไปตรงคอมเมนต์นะคะ สำหรับคลอโรฟิล อัลฟาคลอโรฟิลพลัสค่ะ หนึ่งช้อน ที่จริงเติมน้ำได้เข้มได้ได้เยอะกว่านี้นะ อืม จ้า อากินต่อ ค่ะ ดีไฟก่อน พักกันได้หยังกินเนาะจ้า พักกันได้หยังกินเนาะทางบ้านน่ะ อืม อยู่ทางพุ่นฮ้อนคือทางพี่บอ <laughs> ฮ้อน อืม อร่อยฝรั่ง ค่ะ คือหอดเด้อพี่น้องเด้อ กินเยื่อน้ำลายกันหอมปากหอมคอ ตบท้ายหมูสามชั้นสองตอน หมูคู่บ่มันเนื้อคู่ หมูคู่จ้ะ อืม ดื่มง่ายค่ะ ช่วยในเรื่องขับถ่ายแล้วก็ล้างลำไส้นะสำหรับท่านใดที่ สนใจเกี่ยวกับในแนวสุขภาพนะคะ นี่นะ อัลฟ่าคลอโรฟิลล์พลัสค่ะ รักเลย ปึ้ง ในมือเขียว